ดุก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 มาลูกมา กินเรื่อยๆอย่าใจร้อน โชว์เขาหน่อยโชว์ลูกค้ารายใหญ่หน่อย กินเรื่อยๆกินเรื่อยๆ กินเรื่อยๆกินเรื่อยๆ พอหมด แป๊บเดียวแวบไปกับตา ขอบคุณขอบคุณหนุนนั่ง ปลาตัวเสมอกันเดี้ยเลย ลงไปไม่เหลือสักเม็ด <laughs> กินเร็วสูง ความเร็วสูงความเร็วสูง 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 สวัสดีครับต้อนรับสู่เพชรพันปลาฟาร์มนะครับ อันนี้มื้อเย็นครับมื้อเย็นมื้อเย็นครับ มื้อเย็นครับ ตามคำขอนะครับ มี ลูกค้าหลายท่านอยากเห็นนะครับ อันนี้คือปลาไซส์ประมาณ 2.5 นิ้วนะครับ กินไม่เลิกครับรุ่นนี้รุ่นกินไม่เลิก ลงไปไม่เหลือครับเม็ดเดียวก็ไม่เหลือ <laughs> ปลาไซส์นี้กินอาหารแท้นะครับเป็นอาหารเม็ดแท้ 100% ละ คือลูกค้าท่านใด ที่มีงบประมาณไม่เยอะนะครับก็แนะนำอย่างน้อยก็เอา2 นิ้วครึ่งไปเลี้ยงนะครับ ต้นทุนก็ไม่สูงมากนะครับ2 นิ้วครึ่งนะครับบางคนมีทุนหน่อยก็4 นิ้วนะครับ4 นิ้วก็เป็นปลาในระดับที่ว่าเกรดใหญ่นะครับแต่ว่า ถ้าลูกค้าสนใจในราคาที่มันต้นทุนต่ำหน่อยนะครับแล้วก็ได้ปลาดีมีคุณภาพนะครับ คือสำคัญคือต้องแจ้งเรานะครับว่าลูกค้าอยากได้ปลาแบบไหนนะครับขนาดเท่าไหร่นะครับ ยิ่งมีจำนวนเยอะเรายิ่งจะทำให้โดยเฉพาะนะครับ ก็คือจะเป็นปลาหัวเหมือนกันทั้งหมดนะครับ ขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับที่จะ ตอบรับมายังไงนะครับ เราก็ยินดี ยินดีมากๆ รุ่นนี้รุ่นกินไม่เลิกนะครับ กินมื้อหนึ่งประมาณสัก กิโลครับถังหนึ่งครับ เป็นอาหารโปรตีนสูงนะครับ อย่างเงี้ยถ้าเราเลี้ยงนะครับ ก็ สามารถนำไปลงบ่อดินได้นะครับ หรือจะเป็นบ่อผ้าใบนะครับ ในกระชังนะครับ สามารถเลี้ยงได้ทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าเป็นในกระชังเพชรแนะนำให้เลี้ยงไซส์อย่างน้อยก็4 นิ้วขึ้นไปนะครับ ถ้ามีกำลังยิ่ง5 นิ้ว6 นิ้วยิ่งง่ายครับ ยิ่งโตไวนะครับ คือประเด็นหลักก็คือว่าการเลี้ยงปลาใหญ่เนี่ย สิ่งที่เราได้ก็คือแน่นอนความแข็งแรงของปลานะครับ เพราะว่าอยู่กับทางฟาร์มเนี่ย เรื่องคุณภาพน้ำต่างๆที่เราทำให้เนี่ย เรียกว่าไม่มีคำว่าติดเชื้อเลยนะครับ เชื้อไม่มีนะครับพูดง่ายๆปลอดเชื้อ 100% นะครับ บางคนอาจจะกลัวเรื่องเชื้อโรคต่างๆนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ทางฟาร์มของเพชรนี่มีการรับประกันให้อยู่แล้วนะครับ 5 วัน 7 วันนะครับ ปลาของเพชรมีการรับประกัน 100% นะครับ ถ้าเกิดปัญหาจากฟาร์มเพชรจริงๆ เราจะเคลมให้ทั้ง 100% เลยนะครับ ซื้อ 10,000 เราก็เคลมให้ 10,000 ซื้อ 20,000 เราก็เคลมให้ 20,000 นะครับ คือดูแลกันนะครับ ดูแลกันนะครับ ผม อยากให้ความเชื่อมั่นนะครับสำหรับลูกค้าหลายๆท่านนะครับ ที่มีความสนใจจริงๆนะครับ ติดต่อพูดคุยทางเพชรได้นะครับ เรา ยินดีที่จะดิวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องทางอีสานนะครับ ทางภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคใต้ ภาคกลางนะครับ ก็สามารถที่จะดิวกับทางเพชรได้ตลอดนะครับ กินไม่เลิกนะครับเนี่ย จะต้องให้พักเบรกสักหน่อย เราต้องหยุดให้เขาเบรกสักประมาณสัก 2-3 นาทีนะครับเนี่ยตอนนี้ไม่เหลือแม้แต่เม็ดเดียวเลยครับ วิธีการให้อาหารนะมันก็ต้องมีเคล็ดลับมันด้วยนะครับ คือสำหรับลูกค้าของเพชรที่เป็นลูกค้าโดยตรงนะครับ เราก็จะแนะนำไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำเรื่องอาหารนะครับ เรื่องอากาศเทคนิคต่างๆ ที่เราจะแนะนำนะครับ อันนี้เป็นอากาศนะครับ แต่ละถังที่ใส่ไว้นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกันทั้งหมด ก็ฝากไปถึงทุกท่านละกันที่มีความสนใจเรื่องสายพันธุ์ปลากระพงขาวหั่นเม็ดแท้นะครับ ทุกไซส์ทุกขนาดนะครับไม่ว่าจะเป็น 2 นิ้ว 2 นิ้วครึ่ง 3 นิ้ว 4 นิ้ว 5 นิ้วนะครับ ตอนนี้ 6 นิ้วก็มีขายแล้วนะครับ ท่านใดมีความสนใจก็ติดต่อพูดคุยกันได้นะครับ จับจองเป็นเจ้าของออเดอร์กันก่อนนะครับ จองก่อนก็มีสิทธิ์ก่อนนะครับ ฝากหมายเลขโทรศัพท์สักนิดนึง 083 667 3525 นะครับ ลองหยอดดูซิขึ้นอีกไหม เห็นไหมครับไม่เลิกครับไม่เลิก เราต้องหยุดเบรกเขาสักนิดนึง มันเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งนะครับในการ ที่เราจะให้อาหารนะครับ ให้เขา ได้กินอาหารที่มีประสิทธิภาพนะครับ ก็ฝากไปถึงทุกท่านด้วยกันที่มีความสนใจเรื่องสายพันธุ์ปลากระพงนะครับก็ติดต่อพูดคุยทางเพชรพันธุ์ปลาฟาร์มนะครับ น้ำจืดน้ำเค็มน้ำกร่อยสามารถเลี้ยงได้ทั้งหมดนะครับ ปลาของเพชรมีการรับประกันให้นะครับ 100% เรียกว่าการรับประกันทุกตัวเลยนะครับ ฝากหมายเลขโทรศัพท์มานิดนึง 0836673525 นะครับกับเพชรพันธุ์ปลาฟาร์มครับวันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อน สวัสดีครับ